บ้านดินสูตรตะไคร้หอมนะครับ มี2วิธี วิธีแรกคือนำใบของตะไคร้หอมมาผสมกับดิน แล้วปั้นบ้านดินขึ้นมาเลย ส่วนวิธีที่2นะครับก็คือการหมัก โดยการนำใบตะไคร้หอมมาผสมกับน้ำ ผสมกับกากน้ำตาล หัวเชื้อจุลินทรีย์ หรือจะใช้ EM พอดออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ หมักไว้ 15 วัน หลังจากนั้นนะครับ นำส่วนที่เป็นน้ำนะครับ ก็คือน้ำหมัก มาผสมกับดินนะครับ น้ำหมักจะแทรกซึมเข้าไปในเนื้อดิน ทำให้เกิดกลิ่นหอมนะครับ ส่วนที่เป็นใบนะครับ นำมาผสมกับดินเช่นเดียวกัน ซึ่งจะช่วยในการยึดเกาะ แล้วก็ช่วยส่งกลิ่นหอมอีกด้านหนึ่ง บ้านดินที่ได้ก็จะมีกลิ่นหอมของตะไคร้หอมนะครับ แล้วก็ช่วยไล่แมลง ไล่ยุง และว่ากันว่า ช่วยทำให้ปลวกไม่มา สร้างความรำคาญให้ด้วย ดังนั้นการสร้างบ้านดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการสร้างรูปแบบ แนวทางการสร้าง หรือว่าส่วนผสม แล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก